ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับอีหลาพาลุย Channel นะคะ ตอนนี้กำลังเล่นเฮือนหน่อยกัน กับลูกจ้ะ
Because þetta voru þetta var bara hús.
อืม
Og þá
โอ้หนูเล่นอะไรนี่หนูเล่นนี่ยัง เล่นเฮือนหน่อย โอ้ขายของทำอาหารนะครับ น้องอารอนทำอาหารให้แม่กิน หนูทำอะไรให้แม่กิน ฮะ
Green.
Grilla kjúkling
Já.
ไก่ย่างอู้ไก่ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ไก่คือตัวใหญ่เอาโอเคโอ้เอาแม่ถอยออกมาก่อน แม่ถอยออกมาก่อนมังลาเฮ็ดยังใส่มีด ไหนมีด มีดเอาปาปาดไก่สิ ไม่ปาดไก่แล้วจะกินได้เลยนั่น ไก่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ไก่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับผม
Makeup, makeup, Asabute YouTube.
ก็มาม่าถ่ายวิดีโอไง
Oh, yo.
เอาไปลง YouTube ถ่ายหนูด้วย แม่ถ่ายหนูได้ไหม โอ้โห อันนี้อะไร เค้ก
Cake.
อืมแอนตาเค้กด้วย เอาไปย่าง เอาไปย่าง เค้กยังไม่สุก เอาเค้กไปย่างเลยครับ ว้าว เอาไปย่าง ไหนเตาอยู่ไหนเตา เตาย่างอยู่ไหน โอ้โอ้โอ้ <laughs> เตาย่างอยู่ไหนครับ โอ้ อันนี้เสร็จแล้วเหรอ อืม จัดสำรับอาหารเสร็จแล้ว สำรับอาหารนะจ๊ะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว มา แม่หิวข้าวแล้ว โอ้ เอาเอาหมามาด้วยเหรอ มา <laughs> มีหมาสองตัวนะปั๊บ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 โอ้โหหมามากินด้วยนะ โอเค นู่นนะ นี่ นู่นนะ หุนตุยปอระนี่บอกภาษาไอซ์แลนด์มอมเลยจ้ะเอาบักละหุนตุปอละว้ายหุนตุเกาตาหมาร้องไห้แล้วหมาหิวข้าวหมาหิวข้าวอี Give me it เอาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้นะ นี่เอาให้ฉันกินก่อนนะเอาให้ฉันกินก่อนนะโอ้โอ้อ้ำมัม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  อ่ะ I sit here. จะนั่งตรงนี้ จะนั่งตรงนี้นะนี่ ฮะ เอา หมาหิวน้ำ เปิดน้ำให้หมากิน โอ้ เก่งเก่งโอ้ย เปิดน้ำให้หมากิน หมาหิวน้ำ เอาคือว่าเว้า คือบ่ท่าล่ะ คือบ่เว้าลูก เล็กอะเล่น เล่นเห็นหน่อย เอาเล่นเห็นหน่อย เล่นเห็นหน่อยกับแม่ อันนี้เป็นไก่ <laughs> สมมุติว่าเป็นไก่นะครับ สมมุติว่าเป็นไก่ โอ้ไก่ทิพย์ <laughs> ไก่เตะหน้าคนเลย โอ้ เอ๊ะ Here waiting for it. Look. Chowder Hanarapi da Porra. เขารอกินข้าวอยู่ อืม ไม่ให้เขากินสักทีเลย โอ้โห ตัวนี้ด้วย เอ้า ไอ้กะติอิดหมดแล้วนะ จะกินหมดแล้วนะเนี่ย จะกินหมดแล้วนะ เออ ทำอะไรกันบ้าง ทำพาสต้าด้วยเหรอ ไหนว่าพาสต้า พาสต้าไหนว่า โอ้ thank you thank you ขอบคุณครับ โอ้ ไปทำตาเขาเอาทำไม่ดี เล่น เล่น เล็กอะเล็กอะ เล่น เล่น โอ้ อัพ ยำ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  ยำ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  คลิปนี้สวัสดีครับสักกัน
ไปครับ
ขอบคุณและสวัสดี
ไปครับ ไปครับ
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับเอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูก ครับ